ผู้หญิงคือผู้สร้างผู้ให้โอกาสผู้ที่มีความหวังของสังคม สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัย เสนอรายการ ภัยผู้หญิง
ค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกำลังอยู่กับรายการภัยผู้หญิงค่ะดิฉันประไพยั่งยืนมารายงานตัวค่ะช่างเทคนิคของเราพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษานะคะ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมสามารถรับฟังรับชมรายการภัยผู้หญิงได้ผ่านเว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะแล้วก็คลิกไปที่ฟังวิทยุออนไลน์นะคะแล้วก็เลือกไปที่ เอ เอ็ม หนึ่งสี่หกเจ็ดนะคะหรือจะรับชมรับฟังผ่าน Facebook Live ก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เรดิโอ หนึ่งสี่หกเจ็ด นะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะบรรณาธิการสมัยที่คุณรำนำไปออกอากาศซ้ำที่ ยี่สิบสี่ New ออนไลน์นะคะเป็น YouTube นะคะรับฟังย้อนหลังได้ Facebook ดีอย่างหนึ่งเราสามารถฟังเมื่อไหร่ก็ได้กดลิงก์ไปนะคะดิฉันเองพยายามแชร์ลิงก์ไปในแต่ละกลุ่มเพื่อให้ได้รับฟังรับชมกันได้นะคะ เพื่อจะได้สามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นมีเรื่องดีๆมานำเสนอในทุกๆวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสามนะคะวันนี้ เสียดายว่าท่านพรทิพย์ฉันทแดนสุวรรณไม่ติดภารกิจไม่ได้มาหลายสัปดาห์แล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่างแล้วก็จะเชิญมานะคะท่านพรทิพย์ฉันทแดนสุวรรณและก็อาจารย์สวภาเทพอัศดินณอยุธยานะคะแต่ก่อนจะไปเรื่องอื่นๆนะคะมีเรื่องหนึ่งนะคะอยากจะเชิญชวนท่าน ที่เกี่ยวข้องกับประกันสังคมนะคะโดยเฉพาะเจ้าของบริษัทนะคะและก็ที่ลูกจ้างที่ประกันตนไว้นะคะวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะคะอย่าลืมนะคะสำนักงานประกันสังคมจะจัดให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมขึ้นซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกนะคะเพื่อหาผู้แทนฝ่ายนายจ้างนายจ้างหนึ่งบริษัทมีสิทธิ์ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งเสียงนะคะและผู้แทนฝ่ายประกันตนก็คือฝ่ายลูกจ้างที่จ่ายเงินประกันสังคมดิฉันก็เป็นฝ่ายลูกจ้างนะคะเคยจ่ายประกันสังคมแล้วก็ตอนหลังก็จากมาตราสามสิบสามมาเป็นสามสิบเก้านะคะสามารถที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ฝ่ายละเจ็ดคนนะคะเรามีภาพประกอบด้วยเดี๋ยวพี่ชัยรัตน์จะขึ้นให้นะคะนะคะมาทำหน้าที่เสนอความเห็นนโยบายในการบริหารจัดการกองทุนประกันสังคมที่มีเงินทุนอยู่มากกว่า สองจุดสาม ล้านล้านนะคะที่จัดเป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะย้ำนะคะกองทุนนี้เป็นกองทุนที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศนะคะ สองจุดสาม ล้านล้านไม่ได้ล้านเดียวนะล้านล้านนะคะการเลือกตั้งกรรมการประกันสังคมครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์นะคะของประเทศไทยเพราะที่ผ่านมามีคณะกรรมการไหมมีแต่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้งนะคะที่ประชาชนผู้จ่ายเงินเข้าระบบประกันสังคมเป็น ประจำอย่างต่อเนื่องทุกเดือนนะคะย้ำนะคะว่าเพื่อทุกคนนะที่เป็นลูกจ้างยกเว้นพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษาหรือว่าข้าราชการจะ ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะแต่ว่าถ้าคนที่เป็นลูกจ้างในบริษัทนะคะหลังจากผ่านการทดลองงานแล้ว บริษัทจะต้องดูแลเรื่องการประกันสังคมนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าราชการไม่จ่ายทหารตำรวจพยาบาลไม่จ่ายคนที่จ่ายก็คือบริษัทเอกชนที่จะต้องจ่ายทั้งจ่ายประกันสังคมเงินเข้ากองทุนนะคะเพื่อจะดูแลในการรักษาพยาบาลในเวลาตกงาน เวลาทำฟันด้วยที่เขาดูแลนะคะ มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมนะคะของลูกจ้างนะประมาณสิบสองล้านคนนะคะและก็ของสำนักงานประกันสังคมคือของของนายจ้างอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ห้าแสนแต่ว่ามีการลงสมัครเพราะว่าทุกคนที่ต้องลงลง register ก่อนก็เรียกแจ้งความประสงค์ในการลงคะแนนอยู่ที่ประมาณหลัก น้อยมาก สี่พัน กว่ารายเองของของนายจ้างของลูกจ้างอาจจะมากหน่อยนึงนะคะตามมาตราที่บอกแล้วว่าลูกจ้างตามมาตราสามสาม สามเก้าแล้วก็สี่สิบนะคะที่มีอยู่นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากนะคะสำหรับเกณฑ์ในการตั้งบอร์ดประกันสังคมนะคะกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะเป็นผู้ประกันตนเหมือนที่บอกว่ามาตราสามสาม สามเก้า สี่สิบที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักประกันสังคมโดยผู้ประกันตนหนึ่งคนนายจ้างหนึ่งคนสามารถเลือกตัวแทนได้เจ็ดคนนะคะหนึ่งคนสามารถเลือกได้เจ็ดเบอร์ นะคะที่สำคัญฝ่ายละเจ็ดนะคะคุณเป็นฝ่ายนายจ้างคุณก็ไปเลือกฝ่ายนายจ้างคุณเป็นฝ่ายลูกจ้างคุณก็ไปเลือกฝ่ายลูกจ้างไม่สามารถจะคนฝ่ายนายจ้างจะไปเลือกฝ่ายลูกจ้างก็ไม่ได้คนฝ่ายลูกจ้างจะไปเลือกฝ่ายนายจ้างก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนฝ่ายไหนเลือกฝ่ายนั้นนะคะที่สำคัญก็คือผู้ประกันตนฝ่ายนายจ้างก็เลือกฝ่ายนายจ้างผู้ประกันตนฝ่ายลูกจ้างก็เลือกฝ่ายลูกจ้างนะคะเพื่อไปบริหารจัดการนะคะในเรื่องของงบประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านบาทของเรานะคะที่สำคัญที่สุดมากกว่านั้นก็คือคนที่จะไปเลือกตั้งเนี่ยนะคะเขาใช้ระบบไหนรู้ป่ะคะ เขาก็มีหมายเลขให้ต่างๆในการที่มีผู้สมัครมากมายนะคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเองได้มีโอกาสได้คุยกับทีมนี้แล้วก็เห็นว่านโยบายของทีมนี้ดีก็คือทีมพัฒนาประกันสังคมนะคะเป็นผู้สมัครตั้งแต่เบอร์สามถึงเบอร์แปดแล้วก็เบอร์หกสิบสองนะคะซึ่งมีนโยบายที่ดีตรงไหนรู้ไหมของทีมพัฒนาประกันสังคมนะคะเบอร์สามนี่ก็คือดร.ทวีเกียรติรองสวัสดิ์นะคะซึ่งทำงานทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของนายจ้างและลูกจ้างท่านมีประสบการณ์ในเรื่องของ นายกสมาคม ยุวสมาคมแห่งประเทศไทยนะคะดีเด่นด้วยนะตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดแปดนะที่ออสเตรเลียแล้วก็เป็นผู้ประกาศสมทบเรื่องศาลแรงงานกลางรุ่นยี่สิบแล้วก็รุ่นยี่สิบห้าแล้วก็เป็น เป็นที่สำคัญที่สุดเคยไปประชุมสภาองค์การนายจ้างขององค์การสหประชาชาติแล้วและคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคมคณะอนุพัฒนากฎหมายกองทุนทดแทนนะคะคณะอนุเกี่ยวกับการแพทย์กองทุนทดแทนนะคะคณะอนุด้านสิทธิประโยชน์กองทุนทดแทนนี่ก็คืออยากบอกว่าท่านเองเคยทำงานในด้านนี้แล้วก็รับอาสามานอกจาก ท่านดร.ทวีเกียรติรองสวัสดิ์แล้วก็มีคุณทรงกฎชูศรีในฐานะที่จะเป็น เบอร์สี่นะคะแล้วก็เบอร์ห้ามีคุณเบญจพรนะคะบุษมงคล เบอร์หกคุณชัชพงษ์โชติสิริเบอร์เจ็ดคุณฟาริดานะคะ บูรณนัทนะคะแล้วก็เบอร์แปดนี่เนี่ยอีกท่านหนึ่งที่น่าสนใจก็คือท่านสมพงษ์นครศรีนะคะซึ่งเป็นเป็นคนที่เป็นสำคัญที่สุดก็คือเป็นประธานกรรมการบริหาร อาหารของบริษัทที่ทำงานที่ด้านเกี่ยวกับอนุกรรมการในมาตรการเรื่องของของ การประกันสังคมมาก่อนนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นท่านเองท่านเป็นคนที่จบ วิศวโยธามาและให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะคะแล้วก็กว่านั้นก็คืออยากให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เป็นฝ่ายนายจ้างลองพิจารณาดูแล้วก็ทีมนี้ก็มีนโยบายยังไงบ้างทีมนี้มีนโยบายในการพัฒนา ที่สำคัญมีวิสัยทัศน์ช่วยเหลือนายจ้างและลูกจ้างและรัฐนะคะมีนโยบายที่ข้อที่หนึ่งนะคะนายจ้างลูกจ้างไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลแต่ค่ารักษาพยาบาลเกิน ห้าหมื่น ต้องสำรองจ่ายนะคะเขาบอกว่าหลังจากนี้ไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะข้อที่สองให้นายจ้างและลูกจ้างกู้ยืมเงินได้ลูกจ้างและนายจ้างที่ต้องการจะลงทุนอย่างอย่างนายจ้างบางท่านในลูกจ้างในตอนนี้กู้เงินได้แต่นายจ้างกู้ไม่ได้นโยบายของทีมนี้บอกว่าให้นายจ้างกู้เงินได้ถามว่านายจ้างที่เป็นพวก เอส เอ็ม อี พวกต่างๆเล็กๆกันนะคะก็คือมีโอกาสที่จะกู้เงินในการสำรองจ่ายอะไรต่างๆหมุนเวียนของธุรกิจได้นะคะข้อที่สามตั้งโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลประกันสังคม นะคะข้อที่สี่นะคะมีการรักษาพยาบาลแบบ อิชัวรันนะคะและก็การรักษาเชิงรุกอิชัวรันก็คือเป็นระบบที่ให้บริษัทประกันรับเหมาไปเลยหมายถึงว่าเอ่อเข้ามาดูแลในตรงนี้เลยข้อที่ห้าอบรมกฎหมาย รักษาพยาบาลให้นายจ้างผู้ประกันตนกู้สัญญาและข้อที่หกรักษาพยาบาลได้ทั้งภาครัฐและเอกชนทั่วประเทศนะคะข้อที่เจ็ดเนี่ยเงินชราภาพนะคะหรือเงินอื่นๆดูแลนายจ้างลูกจ้างนะคะข้อที่แปดแรงงานประกันสังคมให้เป็นธรรม กับทุกฝ่ายนะคะข้อที่เก้านะคะพรบพระราชกำหนดระเบียบข้อบังคับประกาศคำสั่งอย่างเป็นธรรมข้อที่สิบ บทกำหนดโทษนายจ้างลูกจ้างอย่างเป็นธรรมข้อสิบเอ็ดจะเปิดให้มี ปรึกษาเรื่องประกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือมีเจ้าหน้าที่คอยตอบให้คำปรึกษาเรื่องของเกี่ยวกับประกันสังคมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมีทั้งหมดสิบเอ็ดข้อถามว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเวลาเราเจอ ดิฉันเคยเสนอท่านไปนะคะว่าเอาแบบคนตอบนะไม่ใช่ เอ ไอ ตอบเพราะเวลาเราโทรไปหาหน่วยงานต่างๆใช้ระบบ เอ ไอ ยุ่งยากมากนะคะบางทีเราอยากถามนะคะ แล้วบางที่นะคะ เอ่อมีเวลาจำกัดอีกนะคะว่าต้องต้องต้องกดภายในกี่วินาทีถ้าคุณกดไม่ได้นะคุณต้องโทรใหม่ แล้วสายไม่ว่างอีกและที่สำคัญคือคอยสายนานแล้ว เอ ไอ ไม่สามารถตอบโต้ตอบอะไรเราได้บางทีถามมาบอกว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไม่กดเลขนี้กดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเรากดไม่ทันหรือเราว่าเอ๊ะอะไรเกี่ยวกับอะไรบางอย่างอย่างเนี้ยควรจะใช้คนตอบเพราะคนเราว่างงานก็เยอะนะคะจริงๆแล้ว ผู้ที่เกษียณแล้วก็สามารถที่จะรับมาทำงานในการตอบคำถามบางอย่างได้แค่อบรมแล้วก็ให้เขาสามารถตอบคำถามแล้วก็อยู่เวรได้ดีกว่าใช้ระบบ เอ ไอ นะคะ เอ ไอ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ของความช่วยเหลือหรือว่าคำถามอะไรนอกจากนั้นไม่ได้นะคะก็ควรจะใช้มนุษย์ดีกว่านะคะ เอ ไอ ไม่สามารถตอบคำถามบางคำถามได้ที่เขาอยากรู้นะคะที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือบางทีอยากคุยเรื่องในเรื่องบางเรื่องที่ไม่เกี่ยวที่เกี่ยวกับสังที่ประกันสังคมนะคะนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่จะฝากในเรื่องของประกันสังคมนะคะที่อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะคะในวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมตั้งแต่เช้าเลยนะคะแล้วก็ การนี้เขาไม่ใช่กากบาทนะคะย้ำในการใช้สิทธิ์นะคะครั้งนี้เขาให้เขียนคุณชอบเบอร์ไหนคุณก็เขียนคุณชอบเบอร์สามคุณก็ต้องเขียนเลขสามนะคะคุณชอบเบอร์สี่คุณก็ต้องเขียนเลขสี่คุณชอบเบอร์ห้าคุณก็ต้องเขียนเลขห้าคุณชอบเบอร์หกคุณก็ต้องเขียนเลขหกนะคะชอบเบอร์เจ็ดก็เขียนเลขเจ็ดชอบเบอร์แปดก็เขียนเลขแปดแล้วก็เลขหกสิบสองคือต้องใช้ระบบการเขียนเท่านั้นไม่ใช่กากบาทนะคะที่ผ่านมาที่เราเลือกตั้งของกกตเลือกตั้งผู้แทนเลือกตั้งสสเลือกตั้งอบตนายกอะไรต่างๆใช้กากบาทแต่ครั้งนี้เขาให้เขียนมือดิฉันเห็นด้วยนะคะเคยไปดูงานที่ญี่ปุ่นในการเลือกตั้งของนักการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นเขาใช้เขียนชื่อแต่การเขียนมันได้คือได้เขียน เขียนใบแล้วก็ได้ตรวจสอบนะคะจำนะคะเรา เรายืนยันว่าประเทศเรามีประชาชนมีความรู้แล้วก็ไม่มีคนไม่รู้หนังสือนะคะรู้ความมีความรู้แล้วก็รู้หนังสือประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เราสามารถเขียนได้อยู่แล้วในการเขียนเลขเรียนเชื่ออย่างนั้นแต่เพราะว่าทุกคนที่เป็นทำงานก็มีความรู้นะคะสามารถที่จะเขียนได้ก็ควรจะเขียนนะคะย้ำในตรงจุดนี้อีกเรื่องนึงที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะเรื่องการเที่ยวงานกาชาดนะคะในวันงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิบเอ็ด วัน สิบเอ็ด คืน ณ สวนลุมพินีนะคะดิฉันชอบตรงนี้อย่างหนึ่งก็คือมีการบริจาคโลหิตด้วยการบริจาคโลหิตถือว่าเป็นการทำบุญชนิดหนึ่งนะคะและมีการสินค้าราคาถูกใครว่างก็เชิญชวนนะคะไปทำบุญกันในงานกาชาดนะคะที่จะจัดขึ้นที่สวนลุมนะคะเป็นการบริจาคโลหิตให้เชิญชวนประชาชนทุกคนที่จะไปแล้วก็งานนี้สามารถที่จะใส่ชุด ไทยไทยแบบไหนก็ได้ค่ะใช้ผ้าไทยชุดไทยแล้วก็นุ่งกระโจมก็ได้ค่ะแต่ธีมของงานก็บอกว่าย้อนวันวานนุ่งกระโจมห่มไทยส่งต่อความสุขแก่การให้ในการบริจาคโลหิตร้อยปีของของของงานกาชาดนะคะระหว่างวันที่เท่าไหร่รู้ไหมคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมระหว่างวันที่แปดถึงสิบแปดธันวานะคะสามารถไปได้ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะที่ณอาคารลีลาศสวนลุมพินีประตูสามประตูสี่นะคะตรงถนนพระรามสี่นะคะที่เข้าประตูไหนก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วคืออยู่ในฝั่งประตูสามตรงฝั่งถนนพระรามสี่นะคะที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ งานนี้นะคะ สามารถไปด้วยรถไฟฟ้าได้ และก็กรมประชาสัมพันธ์เราเองนะคะโดยกรมประชาสัมพันธ์เราเองรณรงค์ว่าใครที่ไปเที่ยวงานกาชาดในครั้งนี้ให้พกถุงผ้าไปนะดิฉันเองชอบใจมากเลยค่ะถ้าเกิดไปเนี่ยเราไปซื้อของซื้ออะไรก็แล้วแต่เราพกถุงผ้าไปนะคะ เราสามารถซื้อของใส่ถุงผ้าของเราได้นะคะแล้วก็ไม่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 ต้องหิ้วถุงพลาสติกนะคะเพราะว่าการถุงพลาสติกมันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ไปไหนก็แล้วแต่ถ้าสามารถปฏิเสธการใช้ถุงเราพกถุงผ้าไปมันก็จะดีกับเรานะคะนี่ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนนะคะถ้าใครไปได้ก็ลองดูนะคะถือว่าเป็นการไปเที่ยวงานงานกาชาดก็เหมือนกับงานวัดในยุคเก่าเป็นการย้อนยุคนะคะมีการจัดกิจกรรมเชิญชวนส่งต่อแห่งความสุขมีการบริจาคโลหิตพูดไปแล้วนะคะกลางสวนในงานกาชาดร้อยปีนะคะเชิญชวนร่วมย้อนยุควันวานนุ่งโจมห่มไทยนะคะแล้วก็ที่สำคัญแต่งกายแบบชุดไทยนะส่งต่อความสุขบริจาคโลหิตถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ลองไปดูนะคะท่ามกลางสวนสาธารณะใหญ่ที่สุดใจกลางเมืองนะคะและก็ มีสินค้าช่วยกันรณรงค์และก็ช่วยกันบริจาคไปอะไรก็เรียกไปฉับฉลากหรือไปตักรางวัลหรือไปสอยดาวนะคะโดยตั้งเป้าหมายในการบริจาคโลหิตสิบเอ็ดวันคืนเนี่ยอยากได้ โลหิตจาก สามหมื่นสามพันสามร้อย ยูนิตนะคะที่จัดเตียงรองรับไว้นะสิบหกเตียงเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่จะไปบริจาคโลหิตนะคะดิฉันเชิญชวนนะคะใครที่ร่างกายแข็งแรงไปบริจาคโลหิตให้กับ เพื่อนมนุษยชาติของเรานะคะบางทีเวลาใครประสบอุบัติเหตุแล้วสำคัญที่สุดในเรื่องของการได้โลหิตเพื่อจะช่วยรอชีวิตของเขานะคะการบริจาคหรือสำคัญมากๆนะคะสำคัญเลยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะมีร่างกายแข็งแรงเราบริจาคให้กับผู้ที่จะประสบเหตุเพศภัยเวลาเจออุบัติเหตุอย่างเนี้ยต้องการใช้เลือดอย่างมากแล้วก็สำคัญที่สุดเขาก็ไปขอจากสภากาชาดไทยตรงจุดนี้นะคะโอกาสนี้ก็เลยเชิญชวนนะคะที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเราเหมือนที่บอกไปแล้วว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ไปได้นะคะ สายสีแดงนะคะสามารถที่จะไปได้ทั้ง บี ที เอส ทั้ง เอ็ม อาร์ ที นะคะแล้วก็ลงที่ศาลาแดงนะคะแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ก็ลงที่สีลมนะคะฝั่งสวนลุมทางประตูเหมือนที่บอกว่าประตูทางเข้าที่สามนะคะนี่ก็คือข่าวฝากจากงานสภากาชาดงานกาชาดนะคะก็คือคืองานวัดนะคะดิฉันเองเคยไปตั้งแต่ตอนสมัยที่อยู่ที่ ลานพระรูปทรงม้า แล้วก็ที่สวนลุมยังไม่ค่อยได้ไปเคยไปครั้งหนึ่งแล้วก็งานกาชาดนี้ค่ะดิฉันก็ได้บริจาคสิ่งของไปช่วยงานกาชาดผ่านสมาคมบัณฑิตสตรีไปแล้วด้วยนะคะเพราะว่าในส่วนหนึ่งของผู้ประนอมสารเขามีการรณรงค์ว่าใครอยากจะบริจาคงานบริจาคสิ่งของไปให้ของสมาคม บัณฑิตสตรีดิฉันก็ได้บริจาคไปช่วยตรงจุดนี้แล้วนะคะอีกเรื่องหนึ่งก่อนจะจากลากันไปนะคะแล้วก็มีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะเออดิฉันเองไม่ได้มีโอกาสเดินทางไปเที่ยวฮ่องกงนะคะฮ่องกงเป็นเขตปกครองพิเศษของจีน เป็นเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษนะคะเป็นพื้นที่เป็นพื้นที่ที่มี เอ่อพื้นที่ เล็กมากเท่ากับจังหวัดหนึ่งของจังหวัดปทุมธานีเท่ากับพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีของเราแต่มีประชากรเยอะกว่ากรุงเทพนะคะแล้วที่สำคัญรายได้หลักนะของเขาก็คือได้จากการบริการการท่องเที่ยว คนที่ไปฮ่องกงส่วนมากจะไปซื้อของไปท่องเที่ยวดิฉันเองที่มีโอกาสไปก็คือไปท่องเที่ยวพาลูกๆหลานๆไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์และก็ที่อยากบอกตรงจุดนี้ก็คือระบบการขนส่งเขาดี อะไรที่ดีเราก็มาพูดไม่ใช่ว่าพูดเสร็จแล้วนะคืออยากให้ประเทศไทยเราทำแบบนี้ระบบการขนส่งเขาดีบัตรใบเดียวนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมบัตรใบเดียวใช้ได้ทุกเส้นทางไปรถนะคะ ใช้ทั้งรถไฟฟ้าใช้ทั้งรถไฟความเร็วใช้ทั้งรถรถเมล์อะไรเรียกอย่างนี้รถเมล์แล้วก็ใช้ในการซื้อของได้ลงจากสนามบินแล้วสามารถซื้อบัตรใบนี้ได้แล้วซื้อเสร็จนะเราจะขึ้นรถไฟฟ้าไปที่โรงแรมก็ได้ นั่งจะนั่งรถไฟฟ้าเสร็จขาขาที่จะกลับจากมาขึ้นเครื่องเราก็ใช้บัตรใบเนี้ยขึ้นรถเมล์ได้ แล้วถ้าเกิดเราไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อก็ใช้บัตรใบนี้ได้ดิฉันไปซื้อของในเขาเรียกดองดองกี้นะคะไปห้างก็ใช้บัตรใบนี้ได้เขาจะไม่รับเงินสดเลยนะคะ ถามว่ามันก็ต้องดีอย่างหนึ่งก็คือ ระบบการเงินเมื่อจะลดลงตรงจุดนี้เขาจะรับบัตรใบเดียวใบเนี้ยไปซื้อของเสร็จแล้วก็เอาบัตรไปแตะ นะคะนี่ก็คืออยากจะฝากว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเราถ้ารถไฟฟ้าไม่ว่าสายสีแดงสายสีส้มสายสีม่วงสายอะไรถึงเนี้ยสามารถใช้บัตรใบเดียวใช้ได้ไม่ใช่ว่าพอเราไป เอ็ม อาร์ ที ก็ใบหนึ่งไป บี ที เอส ก็ใบหนึ่ง ไปอีกหนึ่งก็ใบหนึ่งคือมันจะทำให้เรามี บัตรเยอะแต่ถ้าเราใช้ใบเดียวกันทุกๆอย่างเนี่ยมันจะดีมากแล้วก็ใช้ระบบซอฟต์แวร์ใช้ระบบในการสร้างระบบเนี้ยในการตัดงบ ขนาดไปซื้อร้านสะดวกซื้อนะคะไม่อยากจะเอ่ยชื่อร้านเขานะคะที่เมืองไทยก็มีเยอะนะคะเขายังต้องใช้บัตรใบนี้เลยแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้บัตรใบนี้หมดตังค์แล้วเราก็ไปเติมเงินในละในนั้นได้ก็คือเติมเงินก็คือต้องใช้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 แบงก์อะใช้เงินน่ะที่ไปเติมหรือไม่ก็ใช้บัตรเครดิตไปเติมนะคะนี่ก็คืออยากจะฝากว่าตรงจุดนี้จะทำให้เราสะดวกทุกอย่างนะคะก็คือลองดูถ้าเมืองไทยสามารถที่จะทำแบบนี้ได้แล้วก็ ฮ่องกงเป็นส่วนหนึ่งที่นำเข้าอาหารจากเมืองไทยมากที่สุดนะคะได้ไปเดินดูแล้วแล้วก็มีห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งที่ใช้สีเขียว ขึ้นด้วยตัวตัว ซี นั่นแหละค่ะเขาไปเปิดที่นั่นแล้วมีสินค้าเมืองไทยเข้าไปอยู่ในนั้นเยอะแล้วก็สินค้าไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารสดผักต่างๆไปเดินดูตลาดแล้วก็ใช้นำเข้าจากประเทศไทยแล้วก็รายได้หลักเหมือนที่บอกว่ารายได้จากการบริการแล้วก็กำลังจะเป็นสังคมผู้สูงวัยเช่นกันค่ะแต่ว่าเปลี่ยนการรองรับของเขาดีมากในระบบการขนส่งนะคะซึ่งชื่นชมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ระบบการขนส่งเขาเหมาะสำหรับผู้สูงวัยแล้วก็คนพิการสามารถใช้ได้ทุกอย่างนะคะนี่ก็คือเรื่องดีๆที่นำมาฝากจากรายการภัยผู้หญิงค่ะ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วดิฉันเองก็เชิญชมเชิญชวนท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลเที่ยวงานกาชาดนะคะถือว่าเป็นงานวัดรณรงค์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและก็ไปบริจาคโลหิตแล้วก็ติดตามรับฟังรับชมเรื่องดีๆจากสถานีวิทยุของกรมประชาสัมพันธ์อย่าย้ำนะคะว่าใครที่ฟังวิทยุกรมประชาสัมพันธ์แล้วดูข่าวของกรมประชาสัมพันธ์แล้วหวังว่าคงไม่ถูกหลอกนะคะถ้า คุณเป็นคนระมัดระวังและก็อย่าโลภนะคะเราก็จะไม่ถูกหลอกและก็เป็นคนที่ต้องสนใจในเรื่องข้อมูลข่าวสารของรัฐได้มากที่สุดนะคะวันนี้ดิฉันประไพยั่งยืนพร้อมด้วยพี่ชัยรัตน์มั่นพรรษาขออนุญาตลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมรายการภัยผู้หญิงนะคะสวัสดีค่ะ